อนึกคะอันนึกถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูได้ไหมถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูได้ไหมถ้าอย่างนั้นหนูบอกพี่ปูนะถ้าไถ้าอย่างนั้นน่ะหนูบอกพี่ปูนะเพราะหนูก็ไม่สบายใจบอกไหมอ้าวก็มันเป็นเรื่องของคนในบ้านเขาอะค่ะเขาก็น่าจะต้องรู้ไหมอะองบอกเลยก็ทางไม่รู้อ่ะน่าจะต้องบอกหรือนนึกจะบอกเขาเอง หนูให้เลือกเพราะมันคือการลวนลามนะขอขอโทษเราลวนลามคนในบ้านไม่ได้อันนึกทำอย่างนี้กับคนอื่นหรือเปล่าทำกับลูกสาวเ,เขาเหรือเปล่าเ,เอาแล้วทำกับหนูได้ไงอะ่ะไม่ไม่ต้องบอกบ้านเขาพังกันใหญ่เลยดิแล้วอันนึกทำไม่พังหรอตอนทำอะ่ะอันนึกป่วยหรือว่ายังไงอะคะถ้าป่วยต้องไปหาหมอไม่ใช่ทำอย่างนี้มันไม่ผิด มันอาจจะเกิดคนอี่ก็ได้ไม่ไม่ผมไปถาแล้วขอรอจะมาทอดคนอื่นว่าใส่เสื้อโป๊หรือไม,ม่เกี่ยวชังหวะผู้หญิงอ่ะมัน,มน<อ>ไม่ถ้าอย่างนั้นอนุกเดินออกไปข้างนอกเจอคนใส่สั้นอนุกข่มขืนเขาได้เหรอขอร้องไม่เอาไม่ได้ต้องบอกจริงๆควรบอกอนุกเลือกเอาจะบอกเขาเองหรือจะให้หนูบอกหรือจะบอกพร้อมกันพรุ่งนี้แม่กลับมาแล้ว นึกโทษหนูว่าแต่งตัวโตน่นนั้นไม่ได้มันคือการโทษอันนี้แต่พูดว่าหนูอยู่บ้านคนเดียวแล้วผมเหงาไม่ได้นะขอร้องขอร้องรไห่ไม่ไม่หนูแจ้งความหนูเรียกเป็นเงินได้เลยนะเอาเรื่องจริงถ้าหนูแจ้งความอันนี้ก็ยอมรับถูกไหมอันนี้ต้องบอก หนาเชื่อเลยกูหนูยังไม่หนาเชื่อเลยหนูเคารพอนึกในฐานะที่เป็นญาติผู้ใหญ่ของแฟนหนูหนูไม่เคยคิดอะไรอย่างนั้นกับอนนึกอยู่แล้วมันทำไม่ได้ไม่นนาเชื่อเลยแม่งั้นแม่หนูอยู่บ้านน้องหนูอยู่บ้านพี่ปุ๊เข้าไปอยู่ในบ้านถ้าอย่างนี้จะเป็นใช่ไหมอ่ะสรุปอนึกยอมรับใช่ไหมเพราะวันนั้นอ่ะตั้งใจลวนลามไม่เลยห<อ>ให้ตายเลย แล้วรวนได้รวนลามไหมใช่แต่ไม่ได้ตั้งใจให้ตายเลยที่เคยคิดเลยวาแล้วถ้าเขาหน้าพูดว่าไม่ตั้งใจแล้วเจอผมหนหนูทําไงอ่ะไม่แน่นันรับรองผมมาโทษกันไม่ได้ไม่ได้โทษไม่ได้โทษมันมัน,ม,นมันไปยังไงงั้นอันนึกจะบอกพี่ปุ๊ไหมหรือว่าจะบอกแม่ไหมหรือจะให้เก็บเป็นความลับเก็บเป็นความลับไว แล้วอย่างนี้หนูเรียกร้องอะไรได้ไหมจะเรียกอะไรเราผมไม่มีจริงไม่ใช่หมายถึงว่าหนูไม่มีหลักประกันอะไรเลยว่าอยู่บ้านนี้แล้วจะปลอดภัยก็ถ้าขาวน้าทํเด็กก็แจ้งความไปเลยอ้าวขาวหน้าแล้วต้องข้าว็แจ้งไม่ทันแม่นอนขาวหน้าถ้านึกทาอาจจะฆ่าหนูทิ้งก็ได้หนูจะแจ้งความใครเรื่องเนี้ยมันไม่มีใครรู้จริงๆเพราะถ้าหนูตายขึ้นมาเนึกอาจจะบอกว่ากูถีบอุ้ยมันตกบันไดตายเองหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ทําไงอ่ะ ถ้ใช่ผมรันยังไงไม่รู้เหมือนกันอันนึกต้องบอกพี่ปุ๊กสิ่งที่ควรบอก<ำ>มันก็พังแค่ไหนผมก็คิดถ,ถ้าหนูบอกพี่ปุ๊กก็ต้องไม่เชื่ออันนึกต้องเป็นคนบอกเองหรือจะบอกพร้อมกันพร้อมแม่เรื่องเอาต้องมีคนรับรู้หนูอยากให้มีคนรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้นกับหนูสักคนหนึ่งเพราะหนูไม่สบายใจเอาอย่างที้ได้รู้ไม่ต้องบอกให้ปูรู้แต่คุยกับเซลล์ก่อน